ค่ะวันนี้ได้เลิกดีค่ะแบบบวงสรวงดื้อเฮียแล้วหลังจากที่แฟนคลับรอมานานเป็นไงบ้าง
ครับก็คือเหมือนกับถึงเวลาสักทีนะฮะกับดื้อเฮียก็หาว่าซนก็ที่แบบแฟนๆรอคอย แล้วก็ตัวน้องๆเองด้วยที่แบบว่ารอการบวงสรวงและเปิดกล้องครับ ก็รู้สึกดีใจครับก็เป็นแบบว่าถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ที่แบบว่าโอเคเหมือนเป็นการเริ่มต้นแล้วว่าเราจะลุยถ่ายทำครับผม
อย่างความเข้มข้นล่ะคะมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าวันนี้แค่แบบว่าแฟนคลับที่รอดู หรือมาให้กำลังใจวันนี้ก็ล้นหลามแล้วอะ
ใช่ครับก็ดีใจนะครับ เพราะว่าก็ได้เช็ค feedback เหมือนกันคนก็เหมือนรอคอยวันนี้มานานมากๆเลยเหมือนกันนะครับแบบหลายๆคนก็เหมือนแบบซาบซึ้งหรือว่ารู้สึกตื้นตันใจแทนน้องๆด้วย เพราะว่าทุกคนก็แบบว่าอยากจะเห็นแม็กนัทนะฮะแบบว่าขึ้นมาเป็นแบบ เป็น ตัวนำของซีรีส์ แบบว่าเขาก็รู้สึกว่าเออวันนี้ก็เหมือนเป็นวันที่ complete เราก็รู้สึกอ่าน feedback แล้วก็ดีใจตัวเราเองเราก็เหมือนดีใจเหมือนกันที่แบบโอเคถึงเวลาของดื้อเฮียแล้วที่เราจะเริ่มต้นทำมันจริงจังไงครับผม
ค่ะแม็กกลับมาบ้างค่ะกลับมาแล้วค่ะเฮียอี้กับคนเดียว
ครับ
ครับผม
ก็ดีใจมากๆครับได้ เพิ่งจบนิ่งเฮียไปใช่ไหมครับแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องดื้อเฮียแล้ว ก็จะได้กลับมาเป็นเฮียอี้กับน้องคนเดียวอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็รอกันมาสักพักหนึ่งเนอะ
ใช่ครับ
ได้กำลังจะเริ่มเปิดกล้องแล้วก็ดีใจมากๆครับตื่นเต้นมากด้วย
ใช่ครับผมก็ทั้งนัดกับพี่แม็กก็คือแบบ รอคอยมาตลอดแบบว่าจะหลังจากที่จบจากนิ่งเฮียอย่างเงี้ยครับว่าแบบจะมีโอกาสไหมนะแบบจะมีดื้อเฮียหรือเปล่า จนแบบมาถึงวันนี้ก็มาถึงวันบวงสรวงแล้วครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยครับ เพราะว่ากำลังจะเปิดกล้องต้นเดือนหน้านี้แล้วด้วยครับ
ให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวเองว่าเล่นเป็นอะไรกันบ้างดีกว่า
ครับ
เอสก่อนเลย
นี่เลย
ครับ สวัสดีครับผมเอสนะครับผมสุภัสสง่าวรวงศ์ครับผมรับบทเป็นเลขาอ้นนะครับ ซึ่งเป็นเลขาของเฮียอี้นะครับผม
สวัสดีครับ เจมส์เจษฎาจมโนนะครับผม ก็ได้เล่นเป็น เอ็มหรือว่าน้องชายต่างแม่ ของ พี่คนเดียวนะครับ ก็ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเจมส์นะครับ ผมก็ขอฝากติดตามฝากกำลังใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมก้องครับก้องภพ จิรมนตรีครับ ได้เล่นเป็นเพื่อนของคนเดียวครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าพวกผมเล่นเป็นใครอะครับ ก็ฝากติดตามดื้อเฮียด้วยนะครับ
ครับ
ต้องปิดไมค์คุณป๊อปปี้
คุณป๊อปปี้ partnership
เช่นเคยครับเช่นเคยจริงๆต้องบอกว่าเราเฝ้ารอกันมาตั้งแต่นิ่งเฮียเนาะแล้วก็ล่าสุดก็มีนิ่งเฮีย2 Cutie Pie 2 You ที่บอกว่า 2 คนนี้ก็เป็นหนึ่งใน 2 คนที่ ปรากฏตัวแล้วก็สร้างความตื่นตาตื่นใจทำให้ทุกคนอยากเห็นตอนต่อไปของเขามากนะครับผมครั้งนี้ก็กลับมารับบทนำครับในเรื่องของดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับผมก็คาดหวังครับว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่สร้างปรากฏการณ์ในระดับสากลนะครับผมแล้วก็แน่นอนสำหรับ
ครับ
uncut บน iQIYI ก็รับรองว่าจะทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ย happy กับพวกเราแน่นอน เห็นความตั้งใจของผู้จัดนี้ผู้กำกับทาง Mandee Work นะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนเห็นนักแสดงอย่างนี้ก็
ทุกอย่างเลย
มั่นใจได้เลยครับว่าดื้อเฮียก็หาว่าซนที่กำลังจะมาจะเป็นปรากฏการณ์ระดับสากลอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนครับผม
ครับ สาธุ
พี่เราบอกป๊อปปี้คะเรื่องนี้นี่คือจะ uncut เยอะแค่ไหนคะเนี่ย
อ๋อ ก็มีแผนๆไว้แล้วครับก็ต้องมี uncut นิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อหามันก็เข้มข้นมากกว่าเดิมนะฮะแน่นอน
จริงๆที่เขาบอกไว้ไม่นิดนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ก็ครับก็เข้มข้น
นักแสดงเริ่มมองหน้ากันแล้ว
เริ่มทำตัวไม่ถูกครับ
นักแสดงแหละ request บอกว่าอยากเข้มข้นนะครับ
ครับ
อืม
ก็รอคอยมาทั้งทีครับผมก็ต้องมีความเข้มข้นครับเราต้องเข้มข้นแล้วก็นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆทุกคนที่รอคอย ก็จะทำให้ดีครับอะไรที่เข้มข้นอะไรที่
ครับ
uncut ก็อาจจะไปเจอกันในไอฉียี่นะครับ
ใช
แต่เช่นเคยนะครับ
่
uncut ไม่ได้มีเฉพาะแต่ love scene เนาะเป็น
ครับ
ใช
เรื่องของเรื่องราวมิ่ติความสัมพันธ์ต่างๆที่จะได้เห็นครบถ้วนมากขึ้นครับก็ติดตามชมกันได้เลยครับผมยาวมากขึ้น่เป็นอีก
อืมครับ ที่ยาวมากขึ้นเนาะใช มา
เสียงแฟนๆแบบมามาก
จากแฟนๆ ใช่เลย
เดี๋ยวฝากให้พี่ออฟก็ได้ค่ะเป็นตัวแทนฝาก
ครับ
โอเคครับขอฝาก ดื้อเฮียก็หาว่าซนด้วยนะครับก็คือเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะครับก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นอย่างที่บอกจริงๆเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยก็เขาเรียกว่าทั้งคนเดียวและเฮียอี้เนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆเลย character ค่อนข้างที่จะแบบว่าปรับจากนิ่งเฮียพอสมควรเลยจริงๆเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงไม่ได้อยากจะเรียกว่าเป็นภาคต่อเขาเป็นเรื่องราวของดื้อเฮียจริงๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยยังไงเราก็ตั้งใจทำเต็มที่มากๆแน่นอนนะครับก็ติดตามได้ในแบบ
ครับ
ในทางช่องทางทีวีด้วยแล้วก็ทาง iQIYI ด้วยนะครับช่องวันนะครับ31นะครับแล้วก็
ครับ ช่องวัน 31
ใช่แล้วก็ iQIYI นะครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ